เอาแล้วกี่คน
อ้าวโยม
จ้ะแกไปเก็บปลาทุกคืน
วันนี้โยมอยากจะแปลกใจจะมาเจอบุญสัมพันธ์จะมาอยู่บนต้นไม้ตอนนี้ ถามว่ายายขึ้นไปทำอะไรออกไปรับจ้างเก็บมะม่วงถูกไหมโยม
จ้ะ
เก็บมะม่วงแล้วยายแกมีลูกหลานไหม
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีลูกหลาน โอ้โหแล้วนี่เหรอที่ยายเก็บ
ก็มีก็คือไอ้ลูกๆและหลานห่างๆกันเนี้ยคอยดูแลกันไป
เนี่ย เดี๋ยวอันนี้ลูกมะม่วงอะไรเนี่ย
ทองดำ
ทองดำ แก่แล้วยัง
แก่แล้วจ้ะ
แล้วเล็กขายไง
จะเก็บบ่ม
อ๋อไม่บอกอ๋อ
แจ๋ ก็ถามท่านถามจะขายยังไง
ขายไงโยม โล15 บาท
ซื้อกลับ
เอาเลย มีเป็นถุงไหมเอาโยมลงมาก่อนได้ไหม
มันไปขายตรงนี้
เดี๋ยวจะได้ช่วยเหลืออะไรบ้างเอาถือไปนิดถือให้หน่อย
เออ
ถือให้
มาถุงมา
ค่อยๆลงนะยาย ค่อยๆลง ค่อย
ระวังเสือกพันค้านะ
ๆระวัง70 กว่าแล้วยังไงต้องระวังอยู่แล้วระวัง
เวลาเจ็บป่วยกันสองคนคอยช่วยดูแล้
โอ แกขึ้นต้นไม้
ปีแล้วแกขึ้นเก็บมังคุดลองกองรับจ้างนั่นน่ะ
เก็บมะม่วง แล้ ว วันนี้โยม ให้เท่าไหร่วันนี้ที่แกขึ้น
ก็100 200แกก็
100 200แกก็เอาแล้วนะ
แต่ไปเก็บปาล์มที่สวนให้วัน 400ทั้งวันไง
โอ้ โอ้ อ๋อแต่นี่
ไม่ไอ้ที่ให้คือสงสารไง
อ๋อ โอ้โห
เวลากับข้าวกับปลาอะไรก็ซื้อมาให้แก
อ้าว ได้ เดี๋ยว
วันนี้ไม่รู้จะทำไม
นี่ก็ได้นะคุยตรงนี้เลยก็ได้นะ
บ้านก็อาศัยเขาอยู่บ้าน
บ้านอาศัยเขาอยู่อีกเอามาโยมยายมานี่เลยมา
แกมางี้
นี่ เนี่ย
นี่ไงที่เขาได้
เอาก็เก้าอี้มา เดี๋ยว เอามานี่เลยมา
แกมาตรงนี้มาแอบหลวงพ่อนี่
เดี๋ยว มะม่วง ใส่ถุงแล้วก็ชั่งเอาใส่ถุงชั่งเอามาสัก มีถุงไหม
ยายเข้ามานี่ยายพงดูยายก่อนพงไม่ต้องเด็ด
ใคร เอามา
พงดูยายก่อน
อันนี้ยายมานี่เลยโยมยายมานี่ มานี่มีถูกแล้วเอามานี่ โยมยายนั่ง ก็มด
ยายตรงนี้ครับ
ถ้าไม่เห็นกับตาก็ไม่เชื่อนะยาย70 กว่าปีนต้นไม้ เก็บมะม่วงฮะ
ที่เอ็ด
ได้
ไม่เป็นไรตามแล้ว
อายุเท่าไหร่ตอนนี้
70จ้ะ
70โอ้ ไม่กลัวความสูงเหรอ
ก็เหมือนกันแต่ต้องทำหลานขึ้นไม่ได้
อ๋อ ยายขึ้นเองหลานขึ้นไม่ได้ อ๋อ แล้ว ใครเลี้ยงดูยายตอนนี้เรื่องการหาเงิน
ก็หากินเอง
หากินเอง
ข้าวก็ซื้อกินเอง กับก็ซื้อกินเองจ้ะ
เดี๋ยวเราต้องล้างก่อนเหรอต้องล้างก็ต้องล้างนะไม่งั้นไม่นั้น
ล้าง
เดี๋ยว เอาสัก20 โลแล้วกันแบ่งเป็นถุงเป็นถุงเป็นถุงนะโยม20-30 โลได้หมดนะ
ไม่ใช่ของตัวเองหรอกของหลานอีกคนนึงมาเก็บให้เขาเขาไปตัดทุเรียน
นี่ปีนต้นไม้เอง
ก็เลยต้องปีนให้เขา
เขาก็ให้แล้วแต่จะให้100 200แล้วแต่ แล้วเคยหน้ามืดไหมขึ้นไปแล้ว
ไม่เคยจ้ะ
เหรอ
ทำงานไม่เคยเป็นลม
แค่บุญของยายอย่างหนึ่ง
พ่อแม่ก็ไม่มีตายหมดแล้ว
เหรอ
จ้ะ
อยู่คนเดียวเหรอ
อยู่คนเดียวหลังนี้ บ้านหลาน
อ๋อไปอาศัยหลานอยู่
เขาให้อยู่ฟรี เสียค่าไฟเอง ค่าน้ำหลานนี่มันก็เสียให้
เอาละก็ถือว่า ให้ร่างกายแข็งแรงเข้าไว้
ขอให้แข็งแรงก็พอ กินได้ก็พอ เนาะ
เก่งจัง แต่ไม่รู้ว่าจะมีแรงสักกี่ปีเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ ทำได้เราก็ทำไปก่อน เนาะ
แล้วทีนี้ เรื่องวัดเรื่องวาเรื่องภาวนาได้เอาบ้างไหม
ก็มีหนังสือมนต์บางทีก็ท่องมั่งไม่ได้ท่องมั่ง อาจารย์ที่วัดสวนในเอามาให้เอามาแจก อาจารย์วัดอาจารย์เปียกวัดสวนในเอามาแจก
ยังไงก็ต้องไปหัดไปรักษาศีล ฟังธรรมบ้างแล้วก็ภาวนาบ้างแต่ จากนี้ไปก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีวิทยุให้โยมยายไว้ฟังได้เลย
จ้ะ
วิทยุ
ก็บางคืนก็ท่องมั่งไม่ได้ท่องมั่งพอบอบก็ไม่ได้ทำแล้ว
แล้วต้องหุงข้าวเองไหม
หุงเองจ้ะ
เหรอ แล้ว กับข้าวปกติซื้อกินหรือว่าทำเอง
ก็บางทีก็ซื้อมาทำเองบางทีซื้อกับข้าวกินสำเร็จไม่กินไม่อร่อยดอก
โอ้ไม่อร่อย
ไม่กินไม่ได้
ต้องทำเองด้วยถึงจะอร่อยเอง
นะทำเอง ทำกินเองถึงแซ่บ
ตำน้ำพริกเป็นใช่ไหม
เป็นน้ำพริกปิ๊กเป็นแต่ไม่ชอบกิน
อ้าว แล้วยายกินน้ำพริกอะไร
กิน น้ำพริกบางทีก็ไม่ได้กิน
แล้วกินกี่เวลาเนี่ย วันหนึ่ง
3 เวลา
3 เวลานะ
บางทีก็2ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเนี่ย
แล้ว ฮะ
ข้าวเช้ายังไม่ได้กิน
แล้วขึ้นข้างบนก่อน ปีนขึ้น
ก็ พาหลานไปเก็บทุเรียนข้างในก่อนทุเรียนร่วง แล้วก็ ออกมาก็พอดีมัน
ช่วงนี้ยังดีว่ายังมีผลไม้ที่ให้เก็บนะ
จ้ะ
ช่วงที่ไม่มีก็ไม่มีเนาะ
ช่วงไม่มีก็หายาก ก็มีเขานี่เนี่ย ประจำ บางทีกับข้าวเขาก็เอามาให้
อ๋อขาดเหลืออะไรก็
เขาก็เอามาให้
โยมเขาก็แบ่งให้กินเนาะ
ก็ไปทำงานเขาก็ให้กิน
สำคัญว่าอย่าป่วยเท่านั้นแหละเนาะ
จ้ะจ้ะ
จะได้พอเดินไปเดินมาทำอะไรได้ จน ไปไปมาธรรมะจนยังไม่น่ากลัวเท่ากับคนนอนป่วยเนาะ
ก็ จ้ะ
ถ้าจนยังไงก็ยังพอทำงานทำการอะไรได้
ตอนป่วย
จนเรามีกำลังใจ
สองคนเนี่ยตัวดูแลเขา
ทำกินไปเรื่อยๆใครใช้ตรงไหนไปหมด
ตอนก็ป่วยสองคนเนี่ยดูแล
ดีแล้ว
แกป่วย
แล้วสามีโยมล่ะ
เสียไปแล้วจ้ะ
ตอนป่วยเยอะ
เสีย
พาวิ่งเยอะ ลงทุนซื้อยานอนหลับให้กิน
เสียไปถึง20 ปีแล้ว
ไม่เป็นไร อยู่ได้ก็อยู่ สู้ได้ก็สู้
ก็ใครเขาว่าทำไมอยู่ได้คนเดียวเอ้าเราทำใจของเรา เราอย่าท้อ ท้อไม่ได้
ดีดีก็สู้ชีวิตอย่างเงี้ย เราถึง
เราทำมากินตั้ง20 กว่าปีแล้วนี่ทำกินเอง ตั้งแต่สามีเขาตาย
โยมเชื่อเรื่องวาสนาคนไหม
ก็เชื่อเหมือนกัน <laughs> เชื่ออยู่เหมือนกัน
คนเรามันมีเรื่องวาสนา
ก็วาสนาคนเรามันไม่แน่นอน แล้วแต่
ใครทำมายังไงก็ได้รับ
ได้ผลอย่างนั้น
ใช่ ฉะนั้นก็ ชีวิตไม่ให้อยู่ด้วยความประมาทนะ
ไม่ประมาท
แล้วโยมยังกินเหล้าไปไหมมีเหล้าไหม
ไม่ได้กินจ้ะ
ไม่กินนะ ถ้ากินเหล้าแล้วมันทำร้ายตัวเองด้วยนะ ดี
บางทีหลานเขาก็เอ้าแต่ไปสักขวดก็โอ้ย3 วัน <laughs> นานๆนะ
อย่าไปกินเลยอย่าไปกิน ไหนก็กินแล้วมันมีแต่ทำลายสติ มันไม่ใช่พอกินแล้วจะชูกำลังนะ ขี้หกตังเพ
<laughs> ที่6
นะ อย่าไปเชียร์คุณไพวัน อย่าไม่เอากินแล้วกินไปกินมาชูไปชูมาเนี่ยเมา ไม่เอาไม่ต้องกินดีกว่ารักษาศีลอายุขนาดนี้แล้ว นะ รักษาศีล
จ้ะ
เดี๋ยวจะมีเทปธรรมะเอาไว้ให้โยมยายฟัง300 กว่าชั่วโมง แล้วก็มีสวดมนต์ด้วย ฟังไหมถ้าพระสวดมนต์มีเสียงสวด
ก็ฟังเหมือนกัน
แล้วเทศล่ะ
แต่นี่มีตั้งแต่ฟังวิทยุอย่างเดียวฟังข่าว <laughs> ฟังข่าวก็เพลง
เอาถ้าอย่างนี้เดี๋ยวในวิทยุนี่ ยายอ่านหนังสือออกไหม
อ่านออกจ้ะ
อ่านออกนะ นี่คือหนังสือ อ่านว่าไงเนี่ยอ่านว่าสายตาดูที่
วัดพระพุทธแสงธรรม
ข้างล่างเขียนว่า
หนังสือสวดมนต์
ทีนี้แบมือ ปึ๊บเดี๋ยวยายเปิดข้างในดูดิอ่านเห็นไหมตัวเล็กลงแล้วทีนี้
เห็น
อ่านดูดิ
ตัวใหญ่
ฮะ
ตัวใหญ่อยู่อันนี้อันนี้ก็เห็น
เห็นเดี๋ยวอ่านไหนอ่านให้ดูในเอาหน้าแรกก่อนเขียนว่าไง
คำบูชาพระรัตนตรัย ยะ โส โสโยโยโส ภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาขาโตภควาขาโต
สวากขาโต
ก็มันกระเพี้ยนหน่อยๆ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอ่านเดี๋ยวจะบอกให้
เดี๋ยวจะท่องไปเรื่อยๆ
อ่านเดี๋ยวจะบอกให้ สวากขาโต เยนะ ภควตาธัมโมอ่านต่อ
ภควตา สุปฏิปันโน ยันสะ
ยัสสะ
ยัสสะ มันตัวย่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรภควโต
คนอีสานเนี่ยอ่านไม่ค่อยชัดหรอก
สาวกสังโฆ อีสานแล้วมาอยู่จันทร์อยู่กี่ปีแล้ว
มาตั้งแต่ตัวเท่านี้
อ๋อก็เป็นคนจันทร์ไปแล้วอยู่มาตั้ง
มาแต่ตัวเท่านี้
50 กว่าปีแล้ว
ก็มามีบัตรประชาชนอยู่ที่นี่
เอาอ่าน ตัมมยัง
อัมมยังภักขะบันตัง สะธัมมังสะสังฆัง ใช่ปะ
ใช่ใช่อ่านกำลังเก่งแล้ว กำลังเก่งอิเมหิ
อิเมหิ สักกาหิเลหิ ยะถาละหัง อะโลตินิติ นิหิ
อาโรปิเตหิ
มัน
อันนี้เป็นภาษาบาลี
ต้องอ่านคนเดียวแหละคล่อง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูวิทยุนะ นี่วิทยุ โยมยายดูนะเดี๋ยวโยมจะมีสมบัติแล้วตอนนี้มีวิทยุเป็นสมบัติแล้วเดี๋ยวจะให้ นะ ถ้าเปิดปั๊บ เขาเรียกแท็ก1แท็ก2แต่เป็นเสียงสวดมนต์ตั้งแต่แท็ก3จนถึง387ก็เป็นเสียงเทศเดี๋ยวฟังดูนะพอเปิดปั๊บ เนี่ยแท็ก1เลข1ขึ้น
ที่นี่ก็นอนหลับสบายเลย
สบายเลยนอนหลับสบายแล้ว
ฟังธรรมอย่างเดียว เปิดได้ทั้งคืน
ใช่
ค่ะ
นี่สวดเอง
ท่านสวดเอง
ปฏิปันโน ยาสะภะคะวะโต สาวกสังโฆเนี่ยตามหนังสือเลย มายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆะ
ต้องฟังเรื่อยๆถึงจะท่องตามได้
จะได้รู้ทำนองได้ เนี่ยเปิดข้างในได้เลย
จ้ะ
นั่นแหละ อิยะทารัง อภิปูชยา ทีนี้แท็กสองนะ นี่ก็สวดมนต์ สวดมนต์เย็น สวดมนต์เย็นโทนเสียงจะต่ำนิดหนึ่ง เวลาขึ้นโยโส ภะคะวา
โยโส
เดี๋ยวจะอัดใหม่ดีกว่าต่ำไปนิดหนึ่ง
ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
นอนกลางคืนต้องฟังค่อยๆหน่อย
สวากขาโต เยนะภะคะวะตา ทีนี้ถ้ากดเลขสาม
สุปฏิ
ปุ๊บเลขสามขึ้นแล้ว
อืม
ทีนี้จะเป็นธรรมะแล้วทีนี้เทศไป387ชั่วโมง ฟังหลับตื่นขึ้นมา ก็ยังมี
ก็
เดี๋ยวก็
เทศอยู่
ต่อไป
เลยลืมหุงข้าวใส่บาตรอีก
ให้ฟังธรรมกัน
ไม่เป็นไร นี่ฟังเสียง
<laughs> ลืมหุงข้าวใส่บาตรอีก
ถ้าเป็น
ใครเทศรู้ไหม
ธรรมในแนว
จำไม่ได้อีก
การปฏิบัติ
นี่แหละ
เนี่ย โอ้
อาตมาในเทศเอง
ตอนพูดนะ
สิ่งที่เป็นหลักสำคัญก็คือ
ท่าน
เสียงดีไหม
การสำรวม
นี่เสียงเพราะ
เสียงเพาะ เสียงทุ่ม
เสียงทุ้มดี
ด้วยกาย
รู้จักทุ้มแหลมด้วยนะ
ด้วยกายด้วยใจ
วาจา
ด้วยใจฮะ
วาจา
และก็ใจ
แกรู้
ถ้าสามอย่างนี้
อันนี้คือ
ไม่สำรวมเนี่ย
ทีนี้ถ้าโยมยายอยากจะฟังเป็นช่อง10ก็ต้องกด1กับ 0
ยังไม่ใช่ ฉะนั้นต้องถามว่าสำรวม
เอาหนึ่งกับศูนย์
ด้วยอะไร
หลักหน่วยก็คือ1ครั้งหลัก 10 ก็คือ
เดินย่องย่องนี่สำรวมไหม
2พอหลักร้อยต้องกด 3 ครั้ง
เดินช้าช้าสำรวมไหม
ทีนี้เดี๋ยวจะมาจะเปลี่ยนเป็น
พูดช้าช้าสำรวมไหมคิดช้าช้าสำรวมไหม
กันที่ 40 44ก็ได้
ยังตอบไม่ได้
4 4นี่44นี่เปลี่ยนกันแล้ว
แล้วกดช่วงไหนอันเนี้ย
นี่ก็คือกดตัวนี้กดเลขนะ
โอ้กดเลขสี่
เลข ถ้าต้องการฟัง44ต้องกด2ครั้ง
โอ้กดสองข้าง
ใช่หลัก10 2เนี่ยกดเนี่ย
กดลงกดลง
ก็ได้เวลา
ถ้าต้องการฟังหลักร้อยกด3ครั้ง
ที่เราจะได้ฟัง
จ้ะ
ตั้งแต่
ธรรม
100จนถึง385เอาฟังดูนะ
ฟังไปก็ทำให้ใจเรา
3 8 7
ซึมซับไปเรื่อยๆ
นี่387เป็นการสุดท้ายแล้ว นี่เรียกเสียงก่อน
ยังรอ
เสียงรอเสียงรอ
ก็ได้ เวลา ของการ ฟังธรรมกัน
บางทีอาจจะต้นเสียงอาจจะ
ถ้าเรา
เทศเหมือนกันแต่เนื้อเสียงจะเปลี่ยน
ฟังธรรมแล้วเราใช้จิตเนี่ย
จ้ะ
เนี่ยภาวนาเลย
น้อมเข้ามา
ในเวลานั่งฟังสมาธิเกิดเลยสบาย
ในธรรม ฟังไปฟังมาเนี่ยจิตเราก็จะเข้าไปอยู่ ในธรรม
สบายเลยพอเข้าไปแล้วสงบ
แล้วขณะเดียวกันก็เป็นการได้ชำระ
ต้องสำรวมนั่น ไม่สำรวมไม่ได้นะ
สำรวม
จิตของเราด้วย
ฟัง
นี่นะทีนี้พอยมยายบอกว่าอยากจะสวดมนต์
ถ้าไม่งั้น
อยากสวดมนต์ก็กดหมายเลขหนึ่งปึ๊บกลับมาแล้วเลขหนึ่ง
เราต้องฝึก
ถ้าสวดมนต์ก็มีเต็งเต็งเต็ง
แต่ลูกหลานแถวนี้เขาเข้าใจเขาบอกได้ เนี่ย
ได้
<laughs>
โย โส
นี่ก็ฟังธรรมทุกวันเนี่ยคนเนี้ย
อ้าว
เขาฟังธรรมเขาทุกวัน
นี่วิทยุก็ฟังได้ช่องนี้
จ้ะ
เนี่ยจะฟังต้องกดเลข M
สัมมา
ปึ๊บ
สัม
นี่วิทยุ
วิทยุมีต่างหาก
นี่ฟัง FM นี่มี
ฟัง จะทำหลายๆอย่างมันจะพัง <laughs> ฟังวิทยุอันโน้นถ้าอยากฟัง
ก็ดีฟังธรรมะไปเลยอยากฟังวิทยุไปฟังเครื่องอื่น
คือมีสองเครื่อง
เครื่องนี้ของหลวงพ่อฟังธรรมะอย่างเดียว
ทางธรรมะอย่างเดียวอันนี้
ดีแล้ว
อยากฟังวิทยุฟังเพลงเอานู่น
เอาละ อันนี้แฟลชได้นี้ ไม่ต้องไปถอดออกนะอันนี้เป็นสมองเขานะ
จ้ะ
และรุ่นนี้ มีถ่านแห้งนี่ขนาดเรายังไม่เสีย
ทานเล็กใช่ไหมจ๊ะ
บไฟก็ยังเปิดได้แต่ถ้าจะให้ดีก็คือเสียบสายไฟแล้วฟังเสร็จก็จะชาร์จไปในตัวพอชาร์จเต็มปั๊บ
โอ้
เราอยากจะไปอยู่หน้าบ้านโดยไม่ต้องมีสายไฟแล้วก็ถือไปฟังได้
ถอ ดออกได้ ทานไฟก็ได้ทานเล็ก
นี่ไม่ ไอ้นี่เป็นถ่านห้ามไปเปลี่ยนนะเพราะเป็นถ่านก็เลย
โอ้
ถ่านเป็นบริษัทเขาผลิตมาเลยนี่สายไฟเวลาฟังก็เสียบปุ๊บ
ทานเขา จ้ะ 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 ที่วิทยุบ้านก็ฟังสายไฟ
นี่แหละ
ฟังสายไฟประจำ
สวยไหม
สวยจ้ะ
ถามว่าสวยไหม
ไม่เคยเห็นนะเนี่ยวิทยุเนี่ย
ตกลงโยมยายยอตัวเองเหรอสวยไหมสวยจ้ะ
ไม่สวยหรอก
<laughs> รับไปแบมือ
ฟันไม่มีจ้ะ
สาธุเอาละ
สาธุ
หนักไหม
ไม่หนักหรอกจ้ะ
ไม่หนักเนาะ เอาวางเลย
พอเอาไปได้
เอาทีนี้รีโมทนะ รีโมทถือไว้ เดี๋ยวให้โยมยายสัก20,000ไว้ใช้ไปเอาเงินมา20,000เอาข้าวมา6 ลูกกับข้าวมาชุดหนึ่ง โอ้โหโยมยายปี
แล้วหลวงพ่ออยู่ที่ไหนเนี่ย
นต้นมา อยู่จังหวัดสระบุรี
โอ้โห
อยู่หนองแค
โอ้หนองแค
สระบุรี
มีแต่เคยผ่าน เคยผ่านไปบ้านหลานไปบ้านพี่ชาย ไปกำแพงเพชร
เดี๋ยวเอาอดเก็บ เดี๋ยวตีเก็บให้ยายก่อน
จะใส่ของให้ยาย
เอาหนังสือด้วย
ขอบคุณค่ะ
เวลาเปิดหนังสืออ่านเอารับเงิน
จะได้
คุณยาย กราบขอบคุณท่านเจ้าคุณนะคะ
เก็บไว้ 20,000 เก็บไว้ใช้
ขอ ให้ท่านเจริญเจริญนะคะ
สาธุเอาเก็บ
เก็บไว้
ค่ะ
ให้ดีย้ายหายมีเสื้อ
แล้วก็ฝากหลานไว้
แล้วแต่โยมยายนะ
เมียผู้ใหญ่เขาคนหนึ่งอีกคนที่
เอาไว้หน้าบ้านแจ๊กได้มั่งมาเดี๋ยวใครจะช่วยผมก็เก็บหลังเยอะ
คนที่ ใส่เสื้อแขนกุดๆอะเมียผู้ใหญ่หลานชาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา
เอาตรงนี้ก่อนแล้วค่อยว่า
นี่ก็ได้เดี๋ยวเด็กมันก็เอาไป
เดี๋ยว เอาไปดูบ้านยายดีกว่าไปตามเอาของมาเลย ไปดูบ้านยายเอาพาไปดูบ้าน
อยากกินมะม่วงเลย
แก
ไม่เอา
เอาโต๊ะไปอ่านเนี่ย
ยาย เก็บมะม่วงเที่ยวนึง
โต๊ะนี่เนี่ยบ้าน
ไปดูบ้านยาย
ดูทวันเดี๋ยวไปหกขา
ก็ดีแท้
แล้วยายได้กินทุเรียนอย่างปีนี้
กินแต่ของคนอื่น สวนไม่มีหรอกจ้ะ
เดี๋ยว มีเดี๋ยวให้กินเดี๋ยวทุเรียนเดี๋ยวเตรียมทุเรียนมาด้วยนะให้ยาย
นี่เยอะแยะ
ฮะ
นี่ ทุเรียนบ้านสวนแก่เขาอยู่ตรง
อ๋อเขาไม่ให้กินเหรอ
มันหล่นทุเรียน
อ๋อมันหล่นแล้ว อ๋อนี่คือบ้านยาย เมื่อกี้ไปปีนมะม่วง 70
ครับยายไม่เป็นไรครับยาย
ไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวของวางไว้ตรงไหนเดี๋ยววางไว้ อยู่คนเดียว
โอ้ย
แล้วโยมยายจะเอาของเอาให้วางที่ไหน
ฮะ
เดี๋ยวอาตมาคงไม่ได้นั่งแล้ว มีแต่เอาของเก็บให้โยมยายเอาวางไหนดี
เอา วางตรงนี้แหละค่ะเดี๋ยว
เอาวางเดี๋ยวให้ยายเก็บไป
จ้ะ
พอยาย
ขอบคุณนะคะ
ไปมีไข่มีอะไรเอาไป มียาหอมด้วยนะเอาไว้ชงน้ำอุ่นแล้วก็ทาน
นี่กับบ้านหลานเขาไม่อยู่
เอาเงาะเงาะกินเงาะ
มาไกลจังเนาะ
โอ้จะมาไปทั่วประเทศเลย
เนอะ
ไปหมดแล้วอีสานเหนือใต้ออกตกตอนนี้มาออกอยู่ ที่ไหนว่าไกลๆประเทศไทย ถ้าว่าสัญจรไป
จรไปมาเรื่อยๆนะ
นะเอาเดี๋ยวนะ
ได้ กุศลได้บุญกุศลมากๆเลยเนาะ
นั่ นแหละสร้างความดี
จ้า
ได้ความสุข สุขที่ได้เกื้อกูลกันไม่เป็นไร
จะเอาโต๊ะให้ไม่เอา
สุขที่ได้เกื้อกูลญาติโยม เพราะพระก็อาศัยอยู่กับโยมได้ถึงเวลาพระก็มาโปรดโยมเอาดูรองเท้ายายใส่แบบไหนชอบแบบไหน
จ้า
ชอบแบบนี้หรือว่าใช้แบบนี้ชอบแบบไหน
จบอย่างนี้เนี่ยใช้อย่างนี้
เอาโยมยายดูดิเบอร์ใหญ่ไปนะนี่
ใหญ่
เบอร์5เบอร์4เตรียมมา2เบอร์
ไม่ใหญ่หรอก เออ
ใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่หรอก
ใหญ่ใช่ไหม
ไม่ใหญ่มาก
อันนี้ <laughs> ไม่ใหญ่มากไม่เอา
เหมือนอันใส่
เดี๋ยวพอดีพอดี เดี๋ยวโยมยายลองขาใส่ดูก่อน รองเท้ามันต้องพอดีโยมยายเดี๋ยว
มัน
เอา ใหญ่ใหญ่
จะยาวไปหน่อย
สักเบอร์5เบอร์6เบอร์5นี่เงาะ
จ้ะ
โยมยายลองกินดูหวานไหม ชิมดูหวานไหม
มันกินมันก็
ฮะ
ไม่มีฟันเคย
อ๋อไม่มีฟันอีกโอ้โห
ฟันไม่มีนะ
กินไม่ได้เหรอเงาะ
กินได้แต่ต
เดี๋ยว อ๋อต้อง
้องมีดแหก
อ๋อต้องมีแหก ภาษาชาวบ้านดิเอามา ยังมีแหกเอ้า ฟังแล้วเงาะตกใจเลยนะมีแหกเอาได้คือนี้
เออตัวนี้ได้
พอดีพอดี
ต้องเอามีดแหละ
อ๋อ นี่เสื้อของยายเหรอ ยายใส่ไหมเสื้ออย่างนี้ นี่วัยรุ่นไปไหมยาย
ชอบใส่วัยรุ่น
อย่างนี้ใส่ได้ไหม
วันที่25นี่เขาก็ให้แต่งตัวคอย
อย่างนี้ใส่ได้ไหม
ได้จ้ะ
ได้นะ
จ้ะ
ถ้ายายกลัวข้างหน้าเป็นวัยรุ่นยายก็ใส่เอาข้างหลังมาข้างหน้าแทน
ที่บ้านมีแต่วัยรุ่น หลานซื้อมามีแต่วัยรุ่น
<laughs> เอาสลง เรียบร้อยนะ
จ้ะ
เอา
ขอให้เจริญเจริญ
ไปแล้ว
ขอให้
มียาหอมยายเปลี่ยนมุ้งใหม่นอนก็ดีเหมือนกันนะ เอากระเป๋าไว้ใส่ไป
โอ้มีกระเป๋าใหม่ๆจ้า
มุ้ง เดี๋ยวยายไปเปลี่ยนเองนะมุ้งนี่ของขนาด5หรือ8 6 6 ฟุต6 ฟุตเอาดีแล้วคนเดียวใช้6 ฟุตดีแล้ว เสื้อนี่เสื้อสลัดโสดยายนี่ใส่แล้วสลัดโสดเลย เหมือนกันเลยเนาะ เอา
นี่ชอบแบบนี้
ไปเรียบร้อย
ไม่ใช่ว่านั่นนะชอบจริงชอบเสื้ออย่างเนี้ย
ไม่ต้องเก็บมะม่วงแล้ว ไม่ต้องเก็บมะม่วงแล้ว
ฮะ
ไม่ต้องเก็บมะม่วงแล้ว
เอาไปสาธุ
จ้า
หัดพุทโธนะ
จ้า
กำหนดไปเรื่อยพุทโธแล้วหัดแผ่บุญให้พ่อให้แม่ด้วย
หนังสือ
สวดมนต์
โอ้โหหาอยู่
นี่ เนี่ยหนังสือสวดมนต์
เดี๋ยวไปไว้หัวนอนก่อน
หัดพุทโธกำหนด
ตรงหัวนอนไว้หัวนอน
ฟังธรรมะก็จะได้สติปัญญานะเนี่ยทุกอย่างอยู่ที่ วิทยุแล้วนะ
เดี๋ยวเอาไว้นอนฟังคืน
นอนฟังไว้จะได้ซึมซับ
ก็เสียบปลั๊กหัวนอนพอดี